今日はどこ行く？ฮารุกันบายบายค่ะ いってらっしゃいลูกไปเลยลูกอืม อืมบายบาย気をつけてね。บายบายลูก ไปบ้านเพื่อนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปจ่ายตลาดนะคะ ในช่วงเย็นนะคะ แล้วก็จะไปซื้อของลดราคานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะได้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ของถูกขนาดไหนนะคะ วันนี้ตั้งงบไว้ประมาณ ห้าพัน กว่าเยนนะคะ เดี๋ยวไปไคมาโนกันค่ะ อันนี้นะคะ Mama จ่ายกับข้าวไปประมาณ ห้าพันแปดร้อย เยนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ ราคาถูกหรือแพงกว่าที่ไทยนะคะ อันนี้ก็ ปั่นเบนซ์ส่วนตัวไปนะคะ ถึงบ้านพอดีค่ะ อันนี้ก็เป็นของที่ซื้อมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็มีของราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็น แครอทนะคะ อันนี้อยู่ประมาณร้อยเยนนะคะ สามสิบบาทนะคะ แล้วก็ potato ค่ะ potato ก็ประมาณร้อยสี่สิบกว่าเยนนะคะ ก็ประมาณสี่สิบบาท แล้วก็อันนี้ค่ะของลดราคานะคะ ฮากุไซค่ะ ผักกาดขาวนะคะ เหลือประมาณห้าสิบหกเยนนะคะ ก็ประมาณสิบห้าบาทนะคะ อันนี้โยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตสามสิบบาทค่ะ อันนี้ก็ banana นะคะ กล้วยนะคะ อยู่ที่สามสิบบาทค่ะ อันนี้นะคะ ผักชีค่ะ ผักชีอยู่ที่ประมาณ ร้อยเก้าสิบเยนนะคะ ประมาณหกสิบบาทค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ของโปรดแม่บ้านนะคะ ร้อยเยนนะคะ ประมาณสามสิบบาทค่ะ ชูไห่นะคะ เอาไว้ดิ้งเวลาทำกับข้าวนะ <laughs> อันนี้เป็นปลาค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยสี่สิบสองเยนนะคะ ตัวประมาณหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นหนังไก่ทอดนะคะ หกสิบบาท อันนี้เป็นขนมปังค่ะ สี่สิบบาทนะคะ ของหล่น อันนี้เป็นหมูนะคะ ลดราคานะคะ เหลือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าเยนนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะคะ นี่หมูแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นามาครีมค่ะ นามาครีมประมาณ สามร้อย กว่าเยนนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย บาท ซื้อมาสองขวดนะคะ ซื้อมาสอง สองอัน ก็อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ หกร้อย กว่าเยนนะคะ ก็ประมาณ สองร้อย นะคะ สองร้อย บาท มีของลดราคาอีกแล้วนะคะ เป็นเหมือนลูกชิ้นปลานะคะ สองร้อยสามสิบแปด เยน ก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะคะ มีป้ายแดงๆ ลดราคา อันนี้ปลาชีชาโมะค่ะ สองร้อย กว่าเยนนะคะ ก็ประมาณ หกสิบ บาท อันนี้เป็นแฮมหมูนะคะ สองร้อย เยนค่ะ หกสิบ บาท อันนี้แป้งนานนะคะ ก็เหมือนแป้งโรตีนะคะ ก็ประมาณร้อย สองร้อย กว่าเยนนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ บาทค่ะ ของหล่น อันนี้เป็นกุ้งนะคะ อันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เยนนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะคะ อันนี้จะเอามาย่างแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อันนี้เป็นบรอกโคลีแช่แข็งนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เยนนะคะ ประมาณ สี่สิบ กว่าบาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นทามาเนงินะคะ เป็นหอมใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เยน ประมาณ สี่สิบห้า บาท อันนี้เป็นต้นหอม นั่นต้นหอมปีนี้แพงนะคะ สองร้อย เยนนะคะ หกสิบ บาท อันนี้ก็เป็นชีสค่ะ ชีสแผ่นนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เยน ประมาณ อันนี้ก็เป็นของที่ซื้อมาทั้งหมดวันนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็ซื้อไปประมาณ ห้าพันแปดร้อย เยนนะคะ ก็ตกเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ได้ของลดราคามาด้วยนะคะ ราคาก็เลยถูกนะคะ นี่นะคะ ได้กระทะมาใหม่นะคะ สีขาว อยากได้แบบเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เยนนะคะ ก็ประมาณ สี่ร้อย บาทบ้านเรานะคะ ขนาด ยี่สิบแปด เซนนะคะ นี่นะคะ สีแบบนี้อาหารเย็นนะคะ ก็เหมือนก็ทำ นะคะก็ ง่ายๆเลยนะคะผัดกับ เดี๋ยวจะย่างเนื้อให้ลูกนะคะ ทำง่ายๆเลยนะคะ ใช้ซอสเอ่อยากินิคุนะคะ เดี๋ยวเราราดลงไปเลยนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ อันนี้ของเด็กๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวนะคะ วันนี้ทำเป็นเนื้อย่างให้เด็กๆนะคะ แล้วก็มีซุปค่ะ ก็เป็นอาหารเย็นของเด็กๆง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ